ภาพมาเฟสแคนไฟกับกีแฟมไหลเข้ามาในบ้านมี grenade ดักเอาไว้ snipe มากดออนเซนแต่ออนเซนสวนขึ้นมาเจ็บเหมือนกัน
จังหวะตีบ้านของเฟสแกนแล้วครับผมตรงนี้เป็นบ้านขอบเพรโซนพอดีครับในบ้านในด้านฝั่งกิ๊กแฟมเองตอนนี้มีแค่สองคนเท่านั้นระเบิดจากมอร์แมนลูกนี้มีลุ้นครับและเรียบร้อยเลยครับเป็นเฟิร์สไดโดนน็อกดาวน์ไปก่อนไอ้ลูกเก็บนัดปอชมาแล้วบดเลยครับสุดท้ายเฟสแคนตีบ้านได้ที่เล่นครับเองโดนยิงหลังจั่วเข้ามาจากออนเซนเลยครับผมได้รถเฟรน็อกดาวน์แล้วซ้ำออกจากเกมไปเลยครับตัว carry จากอัลเตโก้ไปก่อนแล้วครับ มาเกมนี้เฟสแคนมาดีจะจัดผู้ชมกำลังจะไปถึงไก่แล้วล่ะ
เหมือนกันนะ แล้วเรียบร้อยค่ะเป็นมิล่าค่ะปิดงานโอริโยไปได้ จบไปอันดับที่สี่มีสามคิว
ดี พี คูณสี่นะครับผมแหมปืน meta เมื่อนานมาแล้วนะฮะ
เมื่อนานมาแล้วแต่ยังเล่นได้
ยังเล่นได้ยังเล่นได้นะครับเป็นปืนที่ยิงเป็นชุดนะทีละ
เออ
สามสี่ นัดเคาะเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นและ damage ค่อนข้างสูงด้วย
มาเฟสแคลนค่ะ reset มอแมนกลับมาได้ เอาเตอร์อีโก้เหลือสองเฟสแคนบีดาเหลือครบสี่เกมนี้เอ้ยให้เฟสแคนไว้ ต้องมาแล้ว
เรามาแล้วฮะ
เฮ้ยว่ามาต้องได้ แต่ก็ต้องระวัง บี ที อาร์ เหมือนกันตอนนี้วงไม่ได้เข้าใครทั้งนั้น
ดีทั้งคู่ครับเข้าแค่นั้นอัลเตอร์อีโก้แต่ว่าอัลเตอร์อีโก้เนี่ยคนน้อยครับมีแค่สองคนแล้วหันไปสเปรย์รับขวาให้ทางด้านของราป้าน็อกดาวน์ไปก่อนโดยออกต้า
อืม เฮ้ยสวย เอาอีก เอาอีกค่ะออกต้าเอาอีก
เฟสแกนขยับช้ากว่าครับแต่ว่าเฟนติกเองก็หันมารับเฟสแกนเหมือนกันนี่คือโอ้โหสองรับแปดนะฮะ
ใช่แต่ว่าเหมือนเฟสแคนขยับมาพื้นที่ตรงนี้แล้วเจอซาต้าแล้วเอาแล้วค่ะซาตาหลบมาหลังรถของบอยซิลแต่ว่ามิล่าก็โดนมาจากออกต้าเหมือนกันหูแสบ
อุ้ยบอลแมน อุ้ย ต้องเล่นกับควันครับมุมนี้เฟสแกนพื้นที่โล่งจัดจัดแล้วลากมายังไม่ได้ครับ
แอบเป็นผลดีของ เอ อี เหมือนกันนะเพราะ บี ที อาร์ กับ เฟสแคน เขาดันปะทะกันเองโขดหินนี้ยังเล่นได้ค่ะสำหรับ เอ อี แต่พื้นที่ของ บี ดี อาร์ ถือว่าอยู่ตรงกลางของทุกที่แล้วนี่ไง grenade จากวินทอเรสกับน้องซาต้าไปได้
โอ้โห เต็มก้อนเมื่อกี้
เต็มขาเลยแล้ววินทอเรสมีอีกหนึ่งลูกขอ้แม่แม่นพี่วินพี่วิน
โอ มงมงไปอีกทีมงไปอีกทีแม่มงไปลูกบอล
นี่ไง โอ้โหสวยงามใช่ค่ะ
แล้วชิดมาครับจากด้านมีล่าแกรเนตเหลืออีกหกลูกยาวๆกันไปได้วิเรสเก็บด้านซาต้าจะเกมไปแล้วแล้วปาดขวาจากวิเรสครับเจนฟอร์สเหลือหนึ่งเจนฟอร์สยังรอดเราระเบิดย้ำมาจากด้านมีล่าแล้วเรียบร้อยครับเจนฟอร์สโดนน็อกดาวน์โดยมีล่ากันไปลาปาคนสุดท้ายตรงนี้แต่ว่าป่าไฟเข้าใส่พี่วินเจ็บหนัก
สาม grenade อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเจ็บหนักยังกลับได้ค่ะแล้วสุดท้าย บี ที อาร์ เหลือคนเดียว
ดึงเพื่อนอยู่ครับแล้ว
ดึงอยู่ดึงได้
ยังหาไม่เจอมีล่าย้ำมาลูกนี้มีลุ้น
ขอ
อุ้ยล้น
เลย เลยไปหน่อยแต่เห็นและเจอตัวออนเซนสเปรย์ไปลาป้าคนสุดท้าย
เรียบร้อยครับ บี ที อาร์ หมดแล้วเลยครับคุณผู้ชมครับไฟสุดท้ายครับสี่ต่อสองครับสิบสามคิวจากคณะเฟสแคนตอนนี้เลยครับ
พี่วิน grenade อย่างสวยค่ะสมทบมากับเมล่าและออนเซนค้ำให้ไกลๆจากมอร์แมนแล้วสองคนสุดท้ายจากอัลเตอร์อีโก้เฟสแคนเขาทำเกมแล้ว เจอออกต้าออกตาเหลือหนึ่งขาด
อืม
damage นัดเดียว
เอาละฮะ
เฟสแคลนเฟสแคลนเฟสแคลน
เฮ้ย อ่าแล้วรู้ตำแหน่งแล้วด้วยครับสำหรับด้านฝั่งของมอร์แมนกับทางด้านเฟสแคนน่าจะทราบหมดแล้วครับว่าใครยืนมุมไหนแล้วโผล่มา
เห็นหัว มอแมนเคาะไปสองหายไปครึ่งหลอดแฟนติก
เน้นเน้นเข้าที่หัวฮะโอ้โห
นี่ดูไอ จี แอล นี่พี่วินสั่งลุย
โอ้โห
มีแบบว่า player camera นี่คือ เขาเตรียมดูช็อตเฮของเฟสแคลนแล้วไง
ใช่ครับแล้วขับรถออกมามุมนี้เฟนติกจังหวะลากมาแล้วไป
อ้าว
headshot ใส่บีล่าน็อกดาวน์ไปหนึ่งคน
แปลก แปลกแปลก
มาเริ่มมีกลิ่นตรงนี้ครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับ สามสอง fight ตรงนี้ พยายามจะส่งทางด้านมิล่าไปยิงอ้อมที่มุมข้างครับแต่ว่ามิล่าเองโดนเปิดน็อกดาวน์ไปก่อนครับ ต้องดูวงกันต่อไปครับต้องบอกว่าประมาทดีกว่าอัลเต้ก็เองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่
อืม
แม่พลาดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทีมที่ ยิงคมทุกตัว
ตัวตึงอะ ตัวตึงจากอินโดเหมือนกันอะ
ใช่ครับหนึ่งทีมที่ skill play ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับห้ามประมาทกับทางด้านอัลเต้โกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ โอ้โห แต่ดู
แล้ววงโอ้โหทาบหลังเราแล้วครับตอนนี้สำหรับทางด้านฝั่งของบลูโซนทาบหลังเรามาเฟติกพยายามจะสเปรย์พีไฟหากันใน smoke ไปแต่ว่าไม่โดนใครนะครับ
เฮ้ย แล้วกลายว่าพื้นที่ของเฟสแคลนโล่งกว่าค่ะ ดูออกต้ายังมีโขดหินให้เล่น
จังหวะทางลงเนี่ยฮะบอกเลยว่าลงยากจัดนะครับแล้วรอดูโอ้โห
ใช่ ขอสักหนึ่งน็อตก่อนตอนเนี้ยโอ้ยแฟนติกยังมีต้นไม้แล้วไหลตายเป็นเมล่าค่ะ โอ้โห ขยับมากลายว่าโดนเปิดน็อกก่อน สามต่อสองประมาทไม่ได้กับเฟสแคลนถ้าอยากจะได้ไก่ตัวนี้
ใช่ครับสำคัญมากๆด้วยครับเฟสการนะครับผมแล้วดูฮะตรงนี้วงต่อไปไม่มีแล้วคุณผู้ชมครับเหมือนวงจะชิดหลังเราเร็วกว่าด้วยครับ
ออนเซนไม่มี smoke แล้วเราเป็นโลแบบว่าเนินโล่งด้วย
ใช่ครับจังหวะวิ่งมาวินโดเลส
เดินเฮ้ย ลักไก่เหรอ
วินโดเลสวิ่งมามุมนี้เฟนติกมุมขวาระวังต้องระวังเฟนติกดีๆแล้วเฟนติกปาดยิงใส่วินโดเลสแล้วยังหลบหลังก้อนหินไปได้เอาเลยครับมุมนี้กลายเป็นว่าเฟนติกเองและกระสุนเฟนติกไม่มีสิบแปดนัดสุดท้ายคุณผู้ชมแล้วจังหวะวิ่งมาวินโดเลสสเปรย์ลากดักกันไว้ครับ
อือหือ
เฟนติกเจ็บหนักครับครึ่งหลอดตรงนี้ที่หายไปออกต้าพยายามจะใช้ option grenade มาอัดใส่วินเวสแต่ว่าไม่ถึงเลยครับ พี่วิน
ดูค่ะยังเล่นได้กับ smoke แล้วดู
พี่วิน
grenade ไปหาโอ้โหแฟนติกสวนไปเจ็บเหมือนกัน
แต่กระสุนเหลือห้านัดสุดท้ายแล้วครับทางด้านเฟนติก เอ็มโฟร์
ใช่
ห้านัดสุดท้ายที่เหลือเป็น ยู เอ็ม พี ถ้าระยะแบบนี้ ยู เอ็ม พี นี่ยิงไม่ได้แน่นอนแล้วจังหวะวิ่งตัดซ้ายมาพี่วินยังสเปรย์ในควันอยู่แต่ว่าบอลแมนเห็นทางด้านฝั่งเฟนติกยิงใส่เฟนติกไปเฟนติกเหลือเลือดไปถึงยี่สิบแล้วครับแล้วออกต้าจังหวะวิ่งข้ามถนนมามุมนี้วิ่งข้ามมาอยู่หลังต้นไม้ในทางด้านฝั่งของตัว
โอ้โห พี่วิน
ต้นไม้แล้ววิ่งมาเฟนติกไม่รอดออนเซนเอาก่อนเหลือแค่คนเดียวยิงซ้ำเรียบร้อยหนึ่งต่อสามแล้วไปหนึ่งด้านออกต้าปาดมา
สวย
ยู เอ็ม พี ครับได้ทางด้านมอร์แมนน็อกดาวน์ไปหนึ่งต่อสองออกต้ากระโดดยิงมาใส่แล้วพี่วินแปลกๆพี่วินโดนน็อกดาวน์จากออกต้าเหลือแค่ออนเซนคนเดียวแล้วเลยครับ
เฮ้ย เอาละ อยู่ดีๆกลายเป็น one on one ค่ะเหลือออนเซนคนเดียว
โอ้โห แล้วออกต้าแกไปแม่นทางหลังควันไงเอาละฮะหนึ่งหนึ่งออนเซนกับออกต้าครับออนเซนออกต้า
โอ้โห
บุมทางด้านออกต้ามีหลังต้นไม้แต่ว่าวงบีบหลังมาออนเซนนอนอยู่ high ground ออกต้าไม่มี info ของทางด้านออนเซนแล้วลุกขึ้นมาสเปรย์ไปออนเซนแล้วเปิดก่อน
เอ้ย
ได้ headshot ไปครึ่งหลอดเจ็บหนักเป็นเอา
ออนเซน ออนเซน
scope บอกออนเซนเจ็บหนักเหมือนกันอ๋อเจ็บหนักทั้งคู่
โอ้โหออนเซนนิดเดียวออกตาออกตาโดนวงบีบหลังมาเนินสูงกว่า
ยัง สเต็ป เนิน สเต็ปอยู่สเต็ปอยู่ปาดขึ้นปาดลงแต่ว่าออกต้าลูกบอดออกต้า reload มาออนเซนออนเซนเหลือหนึ่งออนเซนไม่ตายออนเซนแล้วสุดท้ายเป็นออนเซนเฟสกัน
เอ้ย โอ้โห
โอ้โห
เฟสแคลนอ่ะโอ้โหมันบีบใจอะไรขนาดนั้น
แล้วเมื่อกี้ดูเลือดออนเซนคุณผู้ชม
เหลือหนึ่งนะ
ไม่มีเลือดแบบให้เห็นเลยคือหลอดดำทั้งหลอดแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับมิดลำเมื่อตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ยังดีที่จังหวะสุดท้ายแกหลบลงไป drop shot แล้วกลับมาสวนสุดท้ายเป็นเฟสแคลนค่ะ
โอ
winner winner chicken dinner
้